สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ น้องจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปนาไปเก็บหอยนะคะ คือ ที่นาที่เราเช่าทำเนาะคือมีหอยเยอะมากนะคะ เห็นพ่อพูดแบบนี้เนาะน้องก็เลยจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปเก็บหอย มา เอามากินหรือทำเมนูอะไรค่อยว่ากันอีกทีเนาะตอนนี้คือเราต้องไปดูก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีนกเนาะนกแบบที่กินหอยอะไรอย่างเงี้ยมาลงบ่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่นากันนะคะว่าจะมี หอยเยอะแค่ไหนนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ก็จะไปกัน2-3 คนนะคะ คือพี่สาวเนาะพี่แสงจันทร์นะคะ แล้วก็ หลานสาวคนนึงนะคะ หลานสาวเราเขาเรียกว่าไง ยังไม่เป็นสาวนะคะ ยังตัวเล็กอยู่เนาะก็ <laughs> หลานเล็กๆนั่นแหละจะไปด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศที่นั่นกันเลยนะคะพี่ทุกคน เอาแล้วเอาแล้วไปกันแล้วนะคะ ห่อนอยู่ว่าขิงเนี่ย ไป ขึ้นรถนี่ เอาอันนี้มาเป็น อะไรเขาเรียกว่ากระมัง ใช่ไหม มาขนาดนี้เลยไม่รู้จะได้เต็มหรือเปล่า <laughs> ใหญ่เกินนะคะ ตอนนี้นะคะก็ อู้เขามาซื้อข้าวเนี่ย เราจะไปยังไงอะ <laughs> ไปได้ไหม <laughs> เป็นภาษาพม่าเนาะ ก็ไม่รู้พูดอะไร <laughs> นี่มากับหลานนะคะ แล้วก็พี่สาวเนาะ นี่เอากระมังใหญ่ๆอย่างนี้มาเลย ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ เพราะว่านาที่เราเช่าอ่ะ มันอยู่แค่ใกล้ถนนนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่ อันนี้หน้าหมู่บ้านนะคะพี่ทุกคนก็ไปแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ ทุ่งนา หน้าหมู่บ้าน มากับสาวน้อยนี่ <laughs> แต่ถ่ายไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่า อยู่ข้างหลังเนาะ นี่นะคะ ที่ปลูกข้าวแล้วก็มีนะคะ อันที่กำลังเริ่ม ไถ เริ่มจะปลูกพรุ่งนี้ก็มีเนาะเนี่ยโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ที่เชียงตุงนะคะ ข้างๆอย่างนี้เนาะเขาก็จะมีแบบเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรต่างๆนะคะ มีแบบ เยอะเลยเนาะเพราะว่าอยู่บ้านนอกเนี่ยคือแบบเห็นเกือบทุกอย่างนะคะพี่ทุกคน สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นแบบสัตว์ วัวอะไรอย่างเงี้ย วัวควายอะไรพวกนี้เนาะหมูอะไรอย่างเงี้ย จะหาดูยากนะคะถ้าในเมืองอะ แต่ว่าน้องอยู่บ้านนอกนะคะ นี่ก็จะถึงแล้วนะ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ถนนไม่ค่อยดีเลย อ้าว ขลุกขลักหมดเลยนะคะตอนเนี้ย พ่อกำลังไถนาอยู่ เดี๋ยวเรามาเก็บหอยนะคะ ไม่รู้จะได้เยอะหรือน้อยเนาะ นี่บรรยากาศ ที่มา เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ ถนนก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอ้ ดูก่อน โอ้ย กระโดดที่ถึง เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย มอไซค์มาแน่เลย อย่าปิดแตก อย่าปิดแตก อ๋อ มันห้องปะเฒ่าย่า อ๋อ กูปอนมา มันเฮ็ดอีกอ่ะ <laughs> โอเค ปะเฒ่าเอ้ย ปะร้องไง อย่าไปแตก อย่าไปแตก ลักไร นี่นะคะ ที่แบบกล้าที่หว่านเอาไว้เนาะ ก็จะประมาณนี้แล้วนะคะ ใกล้จะปลูกแล้ว นี่ พ่อก็กำลัง <laughs> ไถนานะคะ อยู่นู่นนี่ พ่อไถนาอยู่ โอเค ไปเลย เราไปหาหอย ไปเลย สวัสดีค่ะเลย สวัสดีค่ะจังหมอ เฮ้ย เก๋งนวล สวัสดีค่ะจังหมอ เฮ้อ
ปลูกพริกก็ได้เนี่ยเนาะ
ตรงนี้เลยเหรอ ได้เออ ปอถังไง
ปลูกพริกปลูกเครื่องได้เออเนี่ย
มะเขือทั้งนั้นเลยได้ ไปไป ทำไมมันมืดอย่างนี้ ไปเลย เราลงไปหาหอย หาผักอะไรมาปลูกได้นะเนี่ย ทีนี้ก็ติมาปลูกผักปลูกแล้วนะ อ๋อ นี่ติกลางได้ตีแล้วเนาะ อุ้ย อุ้ย ทีนี้ก็ปลูกได้เออ นี่ มาจำกันเนอะ มาปลูกผักปลูกอะไรได้เลยนะ ตรงเนี้ย มันกว้างดีนะคะ ตรูโหมนี่นู้ ไปทางไหนฮะ เฮ้ย ตัว นี่ได้แล้วนะคะ หอย อ้าว ทำไมไม่มีใน มาก็เจออย่างนี้เลยอ่ะ ไม่มีข้างในเลยอ่ะ
อย่าหอยจุบกะไอ้
<laughs> หอยไม่มีใน <laughs> เหมือนมันจะนั่นอยู่อ่ะ แต่ว่าไม่นั่นเลยอ่ะ ไม่มีเนาะ เดินไป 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 ไปหาใหม่ นี่ไง นี่ไง พี่สาวไม่ใช่เหรอ เออ นี่ก็มันมีใน ทำไมนี่ไผ่น้ำ
ชุบไปเดียวนะหมูหัว
จะได้ไหมวันเนี้ย เอาพี่สาวเข้าไปข้างในแล้ว <laughs> ไม่สนรองทงรองเท้าอะไรเลยนะคะ เดินเข้าไปเฉยๆ มีเยอะไหมพี่ ถ้ามีเยอะจะลงไป ไม่ค่อยมีเยอะเหรอ เออ ไม่มีเยอะอะ ไป ไปปุ่นมา ทีนี้มีหมด อุ้ย หมดครับ ไปทั้งปุ่นไปทั้งปุ่นยางเมื่อปุ่นอ่ะ ยางเมื่อดอยางเมื่อจอมเต้นนะดอ หมอ เก่งนุ่นหมออ่ะ ยางดอยางเมื่อตั้งนี่ดอยางเมื่อได้ร้อยได้ร้อยดอ
ยังไม่ได้
น้องที่ไปเนี่ยยางตะดอยยางตะดอยจังหมอ เออได้ร้อยดอยางได้ร้อย <laughs> พี่สาวได้มา2 ลูกนะคะ นี่เลย นี่ <laughs> อุ้มอีกแล้วนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หาดูหาดู นี่นะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไป เดินเข้าไปเอาข้างใน อุ้ยมีจริงด้วย นี่นะ นี่ใช่ไหม ว้าวได้แล้ว1 ตัว ตอนนี้เพิ่งได้ไปแค่3 ตัวคนละตัว2 ตัวเองนะคะเพิ่งเริ่มต้นเนาะ มันเล็กอย่างนี้เอาไปไหมพี่ เอาไหม
เอาใหญ่แล้วนี่นะ
เอาไปก่อน เดี๋ยวมันจะไม่นั่นไงนี่ไง ว้าว
ในบุญก็มีนะกับตัว
ในป่าเขาอย่างนี้เนาะ เนี่ย
เข้าไปตัวละ
นี่นะ มันเก่งกันเลย ยึดเขาจำของมั้ง ก็ยังมันไป นี่ตา
มีก็ออกมาสอนในนาในนามี นู่นนี่มีโตเนาะ
ไปเอาที่อื่น เห็นที่ไหนก็ลงที่นั่น ฮะ ที่ไหน ตอนนี้กำลังเนี่ย โอ้มี2หอย ใน2ตัว นี่ ตอนนี้เย็นแล้วนะคะเราก็เลยออกมาเนาะถ้าตอนกลางวันนี่โอ้โหไม่ไหวนะคะร้อนมาก ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ไป
มาอย่างมานะ
หาที่อื่น มีจริงด้วย นี่นะคะว้าว ไม่ค่อยตัวใหญ่ <laughs> ว้าวแต่ไม่ค่อยตัวใหญ่นะคะ <laughs> ดูอีกดูอีก คือหอยเนี่ยไม่ได้กินนานเลยนะคะก็ เลยแบบอยากจะลองกินนิดนึง ไม่ค่อยมีแล้วแถวนี้เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเห็นพี่สาวว่ามีที่นู่นอีกนะ อุ้ยนี่ไงนี่ไง ว้าย ได้จริงด้วยอุ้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 ย นี่ เพิ่งได้แค่นี้ เดินไป มีอีกแล้วมาดูใกล้ๆพี่สาว ได้ไหม เดี๋ยวมาให้พี่ FC ดูก่อนตอนนี้พี่สาวกำลังอุ้มหลานนะคะก็เลยแบบถ่ายไม่ค่อยสะดวกเนาะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆก่อนนะคะอันนี้เยอะนะ เยอะนะเนี่ย
หลายกันก็มีหลายกันว่าแค่เป็นเขาเนี่ยเขาก็มีเยอะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือหอยหมดเลย
ว่าเขาไฟนำมันขุนนะ
เนี่ยคือหอยหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเนาะ ลง นี่หอย เป็นน้ำหาแกเนาะ
อืม
ยังไงเยอะ เยอะมาก
เดี๋ยวหน่อยก็ปีมั้ง
โอ้ จอมในเอ็นเพกกายยังป้อมีน้ำมันนี่เนาะ
อืมในน้ำมีน้ำ
ในน้ำนี่มีน้ำเหอะ
ในมันก็มีนะ
แป๊บเดียวยังอ่ะดูสิเอาไปก่อน ตัวไหนไม่เอาค่อยว่ากันอีกที ผมชอบไปไหน โอ้มีสามหวยสี่หวยปูก็ได้จ้ะ
อืม
ว้าวอ้าวมีไหนฮะ กันตัวใหญ่ๆมีไหนฮะ
อืม
แต่ตัวนี้มี ยังไง โอ้ ใหญ่ๆนี่ใหญ่จริงคราวนี้ ว้า <laughs> ใส่ไปเลย อุ้ยอุ้ยมีเยอะนะ อู้เยอะเลย ใหญ่มาก ยังไม่ย้ายที่เลยเนี่ย ได้เยอะขนาดนี้เลย เอามาจ้ำแต่มีน้ำ
มีไง
น้ำมันเริ่ม
ในกลางมันมีเนี่ย
นั่นแล้วก็เลยไม่ค่อยเห็นอ่ะ
น้ำมันขุ่นเหรอลูก
นี่ไงนี่ไงโอ้นี่เยอะพี่
เออไอ้ฮะ
โอ้ ตะ กล้องจะล้ม
ตาหมดแล้วเนี่ย
นี่ไง โอ้ทำไมเยอะอย่างเงี้ย โอ้ ตัวใหญ่ๆ โอ้สองตัวเลย
อืม
ได้เยอะมาก โอ้โห ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอยากจะมาเอาทุกวันทุกวันเลย ถ้าหาง่ายขนาดนี้นะ อยู่ที่เดิมยังได้เยอะขนาดนี้เลยเมื่อกี้เรามายังไม่ค่อยได้เท่านี้เลยอ่ะเนาะ
ยังมึงครอบแค่ไหนมึงเด้อเป่าผมเบิ้งมาตามเขา
ไปซื้อ ยุงครอบแขน
อืม
<laughs> ตากล้องเหรอสู้ชีวิตนะ <laughs> ยุงครอบแขนตากล้อง
เป่าผมไปนะ ยุงครอบเออ อืม
ว้าวเยอะมากเนี่ย มันนี่เขาซ้ำนาก็ได้เป็นท้องเป็นท้องกันแล้วเนาะ
ไรมือตุซ้อมนันรอขั้นใดหลายๆเนี่ย
มันขึ้นนะ ในน้ำนะโอ้ยน้อยใช่มั้ยเอาไหนนะ
นิดหน่อยก็ปีเอ้ยเดี๋ยว
เอาหน่อยใหญ่มากเนี่ย โอ้ ได้เยอะได้เยอะ มาเลยลองก่อนนะลองก่อนมาเลย
ลองเลยนะ ขาเป็นไงนะวะ
โอ้ยได้เยอะนะ
มีเยอะทางไหนกันเลย
มันต้องมีอยู่มาเลยลองกันมาเลย โอเคตอนนี้เดี๋ยว เราไปเก็บต่ออีกนะคะพี่ทุกคนตอนนี้ได้ประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวนะที่นี่ที่เดียวอ่ะคือแบบได้เยอะกว่าที่เราลงใน ที่เราหว่านกล้าอีกเนาะอันนี้เยอะมาก
การก็มี
ใช่นี่เยอะมากเลยเนี่ย แป๊บเดียว เราจะไล่เต็มถังนี้ไหมรอดูกันนะคะพี่ทุกคน ไปเลยเอาต่อ
นูมีตีขามันอันนู้
ไหน ไหน
กว่าไม่ใหม่ฮะเนาะ
นี่เหรอ นี่ได้ด้วยได้ด้วย ไปหาที่อื่น วางกันเหรอได้ มาเลย อ๋อ พ่อน้องไม่นา เดี๋ยวล็อกนี่กันเถอะ
ล็อกไม่ข่อยยังเนาะ
หาที่อื่นต่อ นี่นะคะแบบลูกใหญ่มากเนี่ยอุ้ยน้ำมันขุ่นละ
อยู่
เมื่อกี้ไปไหน มีนะมีเยอะมากนะ เนี่ยแค่แบบ แตง ล็อกนี่ล็อกนี่ภาษาไทยเขาว่าไงอะ เองอะยังมีเยอะขนาดนี้ แต่ว่าอันเล็กๆเราก็เอาไปก่อนกลัวมันจะไม่ค่อยมีเยอะเนาะแล้วค่อย เดี๋ยวมันก็จะกัดข้าวเรา <laughs> ถ้าเราไม่เก็บอะไรเงี้ย ก็เอาไปก่อน เออ ว่ะ นี่ อยู่ไหนแถวไหน
รวมของนี่บ้านที่เรามีอะไร
อ๋อ ไว้ปั๊มมาติเนี่ย ได้เยอะนะ เนี่ยอุ้ยปูก็มี จับปูอุ้ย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  <laughs> ไปแล้วไวมากเลยอ่ะปูไม่ทัน ที่ไหน
ได้แล้ว พอมาถ้ามีน้ำนี่ น้อง
อ๋อ ว้าว ใหญ่มากเนี่ย โอ้ ตอนนี้ มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือพี่สาวไปเก็บต่ออีกแล้วก็น้องก็มา เฝ้าหลานไปนะคะ เพราะว่าเอาหลานมาเก็บหอยอะไรถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะก็เลยถ่ายบ้าง ดูหลานบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือได้เยอะมากเลยนะคะพี่ทุกคนได้ทั้งปูนะคะ แล้วก็มีหอยนะคะ คือแบบเต็มเลยเดี๋ยวน้อง ก็จะพากลับบ้านแล้วนะคะพี่ทุกคน จะพากันกลับบ้านแล้ว เพราะว่ามันเย็นแล้วเอาหลานมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ หรือว่าเก็บอีกนิดนึง <laughs> ดูก่อนนะคะ นี่พอกลับมาบ้านก็ มาเจอแม่กำลังทอด มะเขือ ฮัมม่า ทางเชียงตุงจะเรียกแบบนี้เนาะ เนี่ยมะเขือยาวมะเขือยาวมะเขือค้ำเนี่ยเขาเรียกว่ามะเขืออะไรดี นี่ก็ คิดก่อนคิดก่อนหอมมากนะคะ ถ้าทอดแบบนี้อร่อยมากเลยนะ รสชาติมัน หอม อร่อย ได้เยอะมากเลยนะคะ ก็เมื่อกี้ได้เท่านั้นแล้วตอนนี้เราเอาน้ำมาใส่แล้วนะคะพี่ๆทุกคนเนี่ย นี่ คือแบบได้เยอะเลยได้ปูด้วยนะคะ นี่ หอยลูกโตๆก็มีอันเล็กๆก็มีเนาะเก็บมาหมด นี่นะคะ วันนี้ก็พาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปเก็บหอยนะคะ บรรยากาศที่นาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ช่วงกลางวันนี่ไม่ไหวจริงๆนะคะ คือแบบร้อนมากเนาะถ้าแต่งตัวแบบนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบเย็นๆนะเนาะเย็นๆเราก็ไปกันนะคะ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะคะ ครึ่งกระมังเนาะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องบัวหอมก็จะปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ